ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Kikhu Channel กันอีกเช่นเคยครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นเจ้าตัวปืน CR ห้าสิบหก AMAX กระบอกนี้เลยนะทุกคน มาดูของแต่งกัน ของแต่งชิ้นแรกนะครับ ผมก็จะใส่เป็นปากกระบอกปืนนะครับทุกคน อันนี้เลยนะ เก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นลำกล้องปืนนะครับ เอ็น ไอ พี Custom Long อันนี้เลยนะทุกคน เพิ่มระยะ damage อีกนะครับ แล้วก็มีความนิ่งเยอะนะครับ อันนี้นะ แต่ก็จะเสียก็คือมันจะพลิ้วน้อยลงนะทุกคน เห็นไหม คือแบบมันลบเยอะมากนะทุกคน ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งนะครับ แล้วก็ความเร็วอะไรสักอย่างเนี่ย เออ แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็น no stock อันนี้นะ ไม่ติดพานท้ายเพื่อชดเชยความเร็วที่เสียไปนะครับทุกคน ก็ชิ้นต่อไปผมก็จะใส่เป็นแมกกาซีนนะครับ บวกสิบความจุแมกกาซีนทุกคน อันนี้เลย ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น grip หลังนะครับ ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับทุกคน ของแต่งคร่าวๆประมาณนี้เลยนะทุกคน ตัดไปดูในเกมกันเลยนะครับ มาเลยจัด frontline เหมือนเดิมนะ มา มาดูว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยที่ไม่เคยเห็นใน rank หรือในอะไรเลยนะ ไม่มีใครจับมาเล่นเลยนะทุกคน ก็จะจับมาแต่งแปลกๆ แล้วก็มาเล่นให้ดูนะครับ ปาระเบิดไป เอ้ย สับดาบทำไมเนี่ย ปาไปก่อน มีตัวหนึ่ง นี่ไงมุมเดิม เอ้ยเอ้ย สะบัดเยอะไปวะทุกคน เฮ้ย เปิดได้อยู่ ได้ first blood นะทุกคนนะ เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้วิ่งมาไงเนี่ย โอ้โห ถ้าผมรูดอีกตัวหนึ่งให้ตายก่อนดีนะเมื่อกี้นะทุกคน ไม่เป็นไร ได้อีกตัวหนึ่ง headshot ไปดิ ตัวนี้มันวิ่งไปไหนวะ มันอ้อมไปไหนวะทุกคน มา เอ้ย ด้านบนว่ะ โอ้โห ไม่โดน อือหือ ไอ ดี อาร์ เอช แน่นอน มาจากไหนวะเนี่ย มุมเดิม ดักมุม เอ้ย ขวา เพื่อนจัดไปแล้ว มามุมนี้แหละทุกคน ดักมุมนี้แหละ นี่ก็ นี่ไง headshot ไปดิ โผล่หัว ผมก็ยิงหัวได้อะครับ โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะทุกคน ก็พอใช้ได้นะ ก็พอเล่นได้นะครับทุกคน ก็ลองไปเล่นกันดูนะ แต่งให้เข้ามือนะครับทุกคน มันก็ไปได้อยู่ ได้ทุกปืนเลยครับ มีตัวนี้ อุ้ย โห เอ็ม จี สี่สอง เกลื่อนเซิร์ฟเลยนะ โอ้โห เอ็ม จี สี่สอง นี่เยอะมากทุกคน เจอทุกตาทุกด่านเลยนะ ไม่ไหวจริงนะ เจอกระบอกนี้ไป ถ้ามันเล็งรอเนี่ยคือเราจบชีวิตเลยนะทุกคน คือแบบถ้ายก scope มาพร้อมๆกันเนี่ยยังไงเราก็ได้เปรียบนะ มันอยู่ไหนวะ ด้านบนนะเพื่อน ไปดิ เฮ้ย แล้วนี่ไง เกือบไปแล้ว สะบัดไปเมื่อกี้ เกือบตาย ผมดักตรงนี้แหละ มีแน่นอนตัวขวาวิ่งมาแน่นอนนะ นั่นไง มาแล้ว นี่ไง เล็งด้านบนเหรอ ไม่สนใจเราใช่ไหม โอ้โห นี่เข้าไว้ในซอกว่ะ ปาระเบิดไปดิ เอ้ย ยิงปืนอะไรวะเนี่ย ระเบิดเหรอ โอ้โห แล้วมันวิ่งมาตอนไหนวะ มาเอาใหม่ ทุกคน โอ้มันไปไหนกันวะเนี่ย ปาระเบิดไปก่อนมุมนั้นนะยังอยู่ไหม โอ้ย โอ้โห แล้วมันเอาคืนมา มา มา ด้านบน นี่ไง เมื่อกี้ยิงเราใช่ไหม มา ตัวบนนะ ลูดไปดิ อุ้ย โอ้โห เสียดายว่ะทุกคน มาดักเนี่ย นี่ไง หมาด้วย ทั้งหมาทั้งคน แล้วไม่กลับมาใช่ไหม ไม่กลับก็ผมไปเองดิ นี่ไง ขึ้นไปไหนบันไดอ่ะ อย่าไปตรงนี้บ้านผม ตัวบนนะ ตัวบนมีนะทุกคน ปายัดไประเบิด เพื่อนยิงอัดไปดิ ไม่มี มันไปไหนวะ ดักตรงนี้แหละทุกคน มา ตัวนี้มี เอ็ม จี สี่สอง เฮ้ย โอ้โห กระตุกว่ะทุกคน นี่ไง ผมปิดฉากไปดิ เป็นไงล่ะ สามสิบต่อยี่สิบเก้า โอ้โห ตัวเดียว ตึงจัด คนละตึงมากเลยทุกคน ตาแรกก็เอาเรื่องเลยวะ score kill เราเก้า kill นะ ได้อยู่นะทุกคน แต่อยู่อันดับสองก็น่าจะตายเยอะนะ พอได้อยู่ พอไหวอยู่ ปาระเบิดไปก่อน ปาไปดิ ผมก็ไม่กล้าขึ้นนะทุกคน กลัวเขาปาระเบิดดักมา โอ้ย ตกว่ะ เฮ้ย ตัวซ้าย ตัวซ้าย ผมไม่ทันวะ ไม่เห็น มา โผล่มาไหม ขวา นี่ไง นี่ไง มีอีกนะ มีอีก ไม่รู้เขาจะวิ่งขึ้นมาทางไหนนะ มา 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 นี่ไง หมาก็โดน มีอีกทุกคนด้านหน้าเราเนี่ย ผมขึ้นด้านบนนะครับ มาดักด้านบน มีแน่นอนเดี๋ยว มา มา ฝั่งนู่นนะมี ไปดักอยู่ นี่ไง แล้วดัก ดักทำไม มีอีกไหมโอ้ย มันได้ยินเสียงเท้าวิ่งมาทุกคน เฮ้ย ผมปีนกลับขึ้นไปดีกว่านะ ไม่รู้มันวิ่งผ่านไปทางไหนนะครับ นี่ไง sniper ด้วย นี่ไง หัวแตกไปดีครับ ดักด้านบนก่อนนะ ได้ยินเสียงวิ่ง นี่ไง โอ้โห แล้วกระโดด โอ้โห แล้วผมยิงไม่โดน มันไม่ทะลุว่ะทุกคน เสียดายว่ะ มันมีเสียงวิ่งอีกนะ มันมาทางไหนวะ ไม่ซ้ายก็ขวา เฮ้ย นี่ไง ไม่ทันว่ะทุกคน โอ้โห เฟนิกซ์ วิ่งมาทำไม โอ้โห ไม่โดนไปแล้วพูด เพื่อนยิงให้หน่อยดิ มา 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 ดักมุมนี้ เดี๋ยววิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไม แล้วยิงไม่โดนดิ ยัดแม่ม วิ่ง โอ้โห ยิงไม่โดนนะทุกคน โอ้เศร้าใจ ปาระเบิดยัดไปดิ มาอีกไหม ลงมา ลงมา ผมปาไปด้วย ไม่มีนะ ผมมาอยู่นี่แหละ มันอยู่ไหนกันวะทุกคน เอ๊ะ ตัวนี้ด้านล่างเหรอ โอ้โห มันกระโดดลงไปจากด้านบนอะ มาซ้ายมือ นี่ไงเอ้ย นั่นแน่ ตัวเดิมด้วย มา มา เหมือนเดิม นี่ไง มาดิ อุ้ย ยิงไม่โดนนะ ยิงไม่โดน โอ้โห วัดอีกรอบนึงเนี่ย โอ้โห สไลด์มา โอ้โห โอ้โห แล้วมันแอบอีกแล้ว มาอีกรอบนึง นี่ไง ไม่พลาดแน่นอน จังหวะนี้ ยิงผมมาสองครั้งแล้ว ตัวไกล นี่ นี่ไง ไม่ตายวะทุกคน ขอหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ย ลูกซอง นี่ไง ไม่หันมามองผมเลยนะ เปิดจุดหน่อยทุกคน ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนกันหมดนะ ในบ้านนี่แหละมีนะด้านบน แล้วก็ โอ้โหย โดนหมากัดอีกแล้วทุกคน มาดิครับ โกไลแอดอ่ะ ยิงมาดี วิ่งไปไหนอะเพื่อน ปาระเบิดไปดี แล้วมาทำไม โอ้ มันได้หุ่นยนต์มาไปแน่เลยแล้ว ดีไง แล้วไม่ยิงผม ดีนะ หมา หมาทุกคน โอ้ มันค้างทุกคน ค้าง ค้าง เฮ้ย ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็น เฮ้ย ไม่ตายวะ แล้วก็นี่ไง โอ้ย ลูดไป หมดแม็ก นี่ไง sniper เหรอ sniper ก็โดน headshot ไปดี มาไหมอีกตัวหนึ่งออกมาดิ ออกมาดิ มาดิครับ ไม่มา เอ้ย นี่ไง ดีนะผมแอบก่อน แล้วก็ไม่เห็นผมได้ไงวะ ตัวนี้ เกือบไปนะทุกคน ไป เราไปดักที่เคาน์เตอร์ตรงนี้ดีกว่า น่าจะมีคนวิ่งมานะ แล้วก็เมือง นี่ไง ไป Hunter Kill ทำงาน ฮะ แล้วแตกทำไมวะนั่น โดนอะไรวะ โอ้โห แล้วชนะวะทุกคน เฮ้ย หกสิบต่อห้าสิบเก้า โอ้โห ตึงจัดทุกคนทั้งสองตาเลย เอ็ม วี พี ด้วย มา ครึ่งแรกก็ตึง โอ้ แล้วทีมผมออกด้วย สิบเก้าคิวทุกคนเยอะ มาตาที่สอง มาเลย บาไป ดักเลยมุมนี้แหละมาแน่นอน มีแน่นอนคน เออนี่ไง อุ้ย โอ้โห เจอระเบิดว่ะทุกคน มาด้านบนสไนใช่ไหม โอ้ย แล้วก็ไม่ออกมาทุกคน เอ้ย นี่มาไงวะ โอ้โห จังหวะที่ผมแบบสไลด์ไม่ติดพอดีนะทุกคน แล้วมันไปนั่ง นั่งยองอะ เดินช้ามากเลยนะ ปาควันมาอีกแล้ว มาอยู่ไหน กว่า นี่ซ้าย นี่ไง แล้ว โอ้ย กว่าจะตาย โอ้โห ลูกซอง วิ่งตามมาเลย ลูกซองตัวเมื่อกี้ นี่ไงตัวเดิม อ๋อ โผล่มาดิ โผล่มาดิครับ โผล่มาดิครับ ก็มาดิครับ อยู่นะเต็มทำไมก็ไม่ออกมาวะ ด้านในก็ได้มา ลูกซองอ่ะ นี่ไง โดนไปดิ โผล่มาดิ นี่ไงผมว่าแล้วต้องมา ผมยิงดักไง เผื่อไปนะทุกคน ถ้าเจอลูกซองไงตัวเมื่อกี้ถ้าเขายิงโดน โอ้โห สองตัวเลย โอ้โห เกือบได้สองทุกคน มา มา โผล่มา ซ้าย นี่ไงกระโดดมา ตายไปดีลูกซองขยันเข้าเจอจังเลยนะบ้านเราเนี่ย ขอดักมุมนี้แล้วกันทุกคน โอ้แล้วเพื่อนเราโดนวะ โผล่มาโผล่มานี่ไงผมกำลังจะลุกพอดีเลยนะกำลังจะวิ่งเข้าไปเขาออกมาพอดี โอ้โหแล้วเพื่อนเราโดนอีกแล้วนี่ไงลูกซองหา มาผมได้จุดดักแล้วได้มุมดักแล้วทุกคน มามาโผล่มา โอ้แล้วเพื่อนเราก็ขยันวิ่งไปจังนะ มึงเข้าไปมึงก็โดนยิงเห็นไหม ออกมาเพื่อนออกมา ลอยมันออกมานี่ไงโดนระเบิด มาออกมาดีครับ มาผมดักอยู่มุมนี้นี่ไงได้เพื่อนเราไป กดไปเพื่อนกดไปตายเป็นที่เรียบร้อย มาอีกไหมซ้ายมือนี่ไงกระโดดออกมาทำไมครับ มาทำไม มาก็โดนอ่ะมุมเนี้ย มามีอีกไหม เพื่อนมึงเข้าไปทำไมเนี่ย เอ้ยซ้ายนี่ไงแล้วจบเลยทุกคน สามสิบต่อยี่สิบแปดเป็นไงล่ะครับไว้ตานี้ก็พอยิงได้นะครับ โอ้ย score kill ก็ไม่ได้แย่ มา โอ้โห จังหวะมึงได้มากเลยนะมึงวิ่งขวางกูพอดีนี่ไงลูกซองวิ่งมาอีกแล้ว มึงขยันเหลือเกินนะลูกซองเนี่ยมึงโอ้โห ไป hunter kill ทำงานหน่อยลูกพ่อ ช่วยหน่อยลูกพ่ออยากได้ เอ็ม วี พี อ่ะ มีไหมไม่มีนะขวาไม่มี ดักเลยทุกคน มา นี่ไงกระโดดไปไหน ตัวซ้ายนี่ไง long shot double kill ไป วิได้ยินเสียงปืนมา ด้านบนโอ้โห หลังก็เข้าทุกคน เยอะไปว่ะ ถ้าปลาโดนตัวเองตลอดเลยนะไม่รู้เป็นไรนะ นี่ไงตัวไกลโดนไปดิ ผมได้ยินเสียงวิ่งนะนี่ไงมาอีกแล้ว สไลด์มาก็โดนเนี่ยเพื่อนเลือดมานิดเดียวเอง ได้ยินเสียงนะทุกคน ไม่รู้ด้านหลังหรือว่าด้านด้านซ้าย เฮ้ยเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนกูหลงเสียงนายอ่ะ พาลูกซองมาด้วยโอ้ยเล่นลีกดีเว้ย โอ้โหยืนขวางอยู่ทำไมวะ ด้านในมีนะทุกคน โอ้โหเม็ดเดียวเม็ดเดียวโอ้โหแล้วก็ไม่ออกมาวะทุกคน โอ้โหนัดเดียวเมื่อกี้ถ้าโดนอีกนัดนึงอ่ะได้แน่นอนนะ ตัวไกล โอ้โหตัวไกลก็นัดเดียวเองก็ damage ขาดนิดเดียวเอง ยิงใครไม่ตายเลยวะทุกคน โอ้โหกระโดดมายิงมาดิครับ มามีไหมโอ้โห เอ็ม จี สี่สอง โอ้มันดักรอเลยว่าทุกคนมันขึ้นลำรอถ้าแบบนั้นเราสู้มันไม่ได้แน่นอนนะ ไปแล้วโอ้ยแล้วมานี่มาไงวะ โอ้โห ซี เอ็กซ์ ไนน์ วะทุกคน โอ้โหกระโดดมาโอ้ไม่ตาย โอ้โห จริงๆควรจะได้สักตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ ผมขอเปิดหน่อยแล้วกันนะ โอ้โหแล้วกดเกราะทำไมมา ขอเปิดไปตัวหนึ่งนี่ไง ดูก่อนว่าเออมันไปไหนกันหมดวะ ด้านหลังมีแต่ผมไม่สนใจ ผมก็จะวิ่งไปด้านหน้า แล้วก็จะมาเออโอ้โห ไอ ซี อาร์ วัน นะ เมื่อกี้ ปาระเบิดไปขวาเพื่อน ลูกซองอีกแล้ว ไอตัวนี้มันมาอีกแล้ว ก็อุ้ย โอ้โห เจอ เอ็ม จี สี่สอง อีกแล้วว่ะทุกคน หนีไปอีกทางหนึ่ง ไม่ชนะว่ะทุกคน หกสิบต่อห้าสิบเก้า อีกแล้วสองตา โอ้โห ไม่ได้ เอ็ม วี พี ทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะ score kill เรา สิบห้า kill ได้อยู่ทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้าตัวปืน ซี อาร์ ห้าสิบหก AMAX กระบอกนี้นะทุกคน คือผมก็เบื่อมากแล้วนะทุกคนแบบถ้าเอาปืนที่เล่นบ่อยๆ ก็มาทำคลิป มันเป็นปืนยอดฮิตนะทุกคนเล่นกันเยอะแล้วนะ ผมก็อยากจะลองเอาปืนที่คนไม่ค่อยเล่นแล้วเอามาแต่งลองเล่นดูบ้างนะทุกคนนะ มันก็ใช้ได้เลยนะ อารมณ์คล้ายๆ C ไอ ซี อาร์ วัน เลยนะทุกคน แต่ว่ากระบอกนี้มันจะเบากว่า ไอ ซี อาร์ วัน เยอะเลยนะ ก็ลองไปแต่งไปเล่นกันดูได้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ฝากติดตามกันหน่อยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นปืนอะไรนะครับ ติดตามกันด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย